ค่ะ กะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้แตงโมก็สิได้นำคลิปลำลองของแม่ครูมาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่ครูลำลองให้พี่น้องฟังค่ะ แตงโมก็สินำคลิปมาให้พี่น้องฟังค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ไปติดตามลำลองของแม่ครูเลยเนาะค่ะ
สององค์แล้วค่ะ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ ปู่อนันตนาคราช สุโกธนาคราช พร้อมทั้งพระสังกัจจายน์นะคะ พระสังกัจจายน์ แล้วก็สิร่วมสร้างประตูโขงแล้วค่ะ ที่ยังเหลืออยู่คือประตูโขง แล้วก็กำแพงวัดที่สร้างสำเร็จแล้วก็คือพระสังกัจจายน์ พร้อมทั้งพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ แล้วก็บูรณะโบสถ์ พร้อมทั้งหอระฆังนะคะ ค่ะ ที่เสร็จสิ้นไปนะคะ แต่ก็เหลือยังเก็บงานอยู่นะคะ บูรณะโบสถ์ แล้วก็โครงการต่อไปของปู่ก็คือ สร้างประตูโขงแล้วค่ะ แดนนรกแดนสวรรค์ที่ปู่ระบุไว้ เอา บัดนี้แม่ครูก็สิลำลองให้ฟังจักก่อนนะคะเด้อ เอฟซี อยู่ทางบ้านทางไกลทางไกล ผู้เดินทางมาบ่ได้ ก็ร่วมแรงร่วมใจปัจจุปัจจัยนำฝากมาเนาะค่ะ ทางแม่ครูก็ดี แล้วก็พร้อมทั้งช่องยูทูบเนาะค่ะ ของเจี๊ยบ 165 Channel พร้อมทั้งมหาเฮงม่วนซื่น พร้อมทั้งณัชชาพารวย ณัชชาพาโชคค่ะ แล้วก็ยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวยบ่ แม่นบ่แตงโม จำบ่ได้ เออ แต่แตงโม แล้วก็เสี่ยเอกว่าซั่น บักเสี่ยเอกว่าซั่น บักเสี่ยเอกถอดแหวนขี้บัว ฉายา <laughs> ค่ะ วันนี้ก็สิลำลองแล้วค่ะ ลำลองให้ฟัง ค่ะ ผู้ใดอยากฝากติดผ่านทางช่องได้ก็ได้ ก็มีแล้วค่ะเด้อ บ่เป็นหยังค่ะ โอ้ยละน้อ ละฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องโยน พรพิสัยใต้ป่า เห็นแต่น้ำมันไหลเสื เห็นแต่น้ำมันไหลซึมภูเขาห้วยกันถึง ละวันนี้พ่อแม่เอ๋ย คำลงแรงสั่งมาพ่อปานีอาสะดุงลงตาม สุริยะขอให้คำรับลงบังป่าไม้ที่ใจห้องได้คิดถึง ได้ยินป่าลานตึง ลานตึงครั้งหนึ่งบัดฝนมาเดือนเมษา ตุสงกรานต์เอาพระลงขั้นสงลาง ฝนตกห้วยหำหยาลูกขาพันใบไม้ปุงป่าห้องทรงฝนละองที่ลงเจ้าดอกลังไหล กบเขียได้ห้องสัวแซวหนองเพื่อสภาเดือนหกสิบองงามนกสุญญา พวกแค่มากะโตกาป่าขาวหน้ามันขึ้นไข่บนบังไฟกับเตาเน่าดอกมวนนม เดือนเจ็ดกินข้าวต้มบัวนาคนาโค อุปสมบทอ้างมองดังเสียงคอง เสียงหัวขาวเศร้าคนเฒ่าจูงแขนหลานเขาในโบสถ์ลูกขโทษให้พร้อมหัวเมาใส่กัน เดือนแปดนั่นเรียกว่าสิงหา เข้าพรรษาถือของพุทธองค์ทรงไว้ วันปวารณาให้ถือศีลจนสิ้นขาด ทวนไตรมาสและจังไห้ซึกขาได้หมู่พระสงฆ์ เดือนเก้าฟ้าเลื่อนปง วันปงฝนทรงตกลิ้นข่าวประดับดินเฮ็ดความบุญและคุณคำ ไปฟังธรรมอารามกว้างสั่งโซ่พระเทศโปรดฟังพระเทศพวกผู้เฒ่าคือเจ้าสินางลำเดือนเสียฟ้าล้านต่ำล้านต่ำฝนนำเทลงท่วมหน้าดงหน้าน้องเจอน้องสุนน้ำมองไปใส่พ่อปันฟ้าเดือนสิเพ่งน้ำออกแก่ หอมหัวนั่งมาคิดฮอดพ่อแม่แห้งบนข้าศาสยาน้ำคือเจ้าสิห่วมกัน เดือน11วันนั้นบุญออกพรรษา วันปวารณาสูทั่วพระสงฆ์องค์เจ้า บักองแห้งใสเมาเทียนไขได้ไป สอง เฮ็ดตามเฮ็ดขีดตามคองมีข้าวตอกดอกไม้เทียนไตได้ส่องแสงห้องหัดคิดเองแม่ แม่แสงแดดสว่างฟ้าลมตอม นกแก่นแม่นมันง่ายต่อมันเจ็บเจเสียงแจ เลียพันแท้มีก็หญ้าผักขะแยงอยู่หิมหอง บัดทั่วปีผู้วังเป็นเขางัวแม่ห่วงนี้นังน้องแห่งคิดถึง ได้ยินผ้าลันตึง ลั่นตึงเอินสังหัวมันกบสิลงเอาอีกะปูสิหามน ฝนสิหนีใจฟ้าป่าสิบินลงลี เดือน11ลมวีวี เดือน12ลมวีวีบุญกฐินพ่อพี่น้องเสียงของลำมองดัง ฟังเสียงแค้นไล่สอยสุดสอยสุดสะเน้นแจ่มเงาใหญ่ หัวลมบอนผัดปลายไผ่ปิ้งกบโตใหญ่ๆกินกับตำบักหัวพองหอมเข้าว่าไม่มา นอนหลับไปนางก็ฝันเห็นหน้า เหมือนตามา อีนางน้องบ่พอ พี่ หอบเดือนเกียงเดือนนี้บาดว่าเขาขึ้นเล่าพอเห็นเจ้าเลยนั่งคอย ตกฮอดเดือนสามก้อยก็ย่อมบานอยู่ไตงามให้นี้ไม่ปากคนอุดเอาใบตองแห้งหลกล้นคู ตกฤดูเที่ยงหันผวนจนมาฮอดเดือนสี่ เดือนสามลมวีวี หนาวว่าสีใจจอยจอยจอยจนเน้นหน่อยได้สั่นขน จนเน้นหน่อยได้สั่นขน บุญพเวเริ่มต้นเริ่มต้นเดือนสี่นี้กันหลอน คอนสาธุให้ไปแห่ไปน้ำบาน ใจบ่บานคะนิ่งสู่ท้ายผู้ดีลูกรอรอ คอยเดือนสี่ว่าปอพอคอยเดือนหา ว่าบ่เป็น กรรมเอ้ยกรรมมีเวรเห็นน้ำตา โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย นา เอาผ่านไปแล้วค่ะเป็นก่อนล่ำของแม่ครู่ล่ำลองตามฤดูกาลแล้วค่ะอาเมื่ออยากได้แผ่นซีดีของแม่ครู่แล้วค่ะ ว่อนปูขอหวยนะคะอัลบั้มชุดแรก ว่อนปูขอหวยสิเป็นล่ำลองแล้วค่ะติดต่อมาได้นะคะ0624232901นะคะเด้อเบอร์แม่ครู่0624232901เอาขอให้ FC นะคะสู้ผู้สุขคนมีโศกมีลาภมีโศกมีหมานใส่วันที่1 กุมภาพันธ์นะคะ ขอเพิ่งพาบารมีองค์ปู่ของเฮาเอาวันนี้ก็เป็น หน้าที่ของทีมงานแล้วค่ะของน้องๆทุกผู้ทุกคน ค่ะเด็กวัยรุ่นยุคใหม่นะคะมีความสามารถค่ะเป็นนักดนตรีนะคะจักน้อยนะคะ โรคโควิดซา เฮาจะมาเจอกันในวงใหญ่ทีมใหญ่ของแม่ครูหอมหวนเนาะค่ะ เอาอันนี้เอาพอหอมปากหอมคอซะก่อน ค่ะ
ค่ะ กะลำลองของแม่ครูก็ได้จบลงแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ถ้าเอฟซีสายบุญสนใจอยากฟังเต็มอัลบั้มค่ะ สำหรับลำลองของแม่ครูเนาะค่ะเนาะค่ะ กะติดต่อมาได้ทางช่องแตงโมเนาะค่ะเนาะค่ะ ลำลองหรือจะเป็นลำวอนปู่ขอหวยค่ะ เอฟซีสนใจอยากได้ค่ะ ติดต่อมาทางช่องแตงโมได้เนาะค่ะ หรือเอฟซีสายบุญสนใจอยากบูชาองค์ปู่พระสังกัจจายน์ค่ะ เบอร์โทรแตงโมก็ลอยไว้หน้าคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ